นี่มึงมาดูใบรับประกัน
ไปรับประกันอะไร
รับประกันรับประกันว่าไฟติด สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง goojo สไตล์นะคะวันนี้จะมาถ่ายคลิปกินหมูกระทะกันเนื่องในโอกาสหิว
อ่ะทำอะไรก่อน
ก่อไฟนะคะ
ใครก่อ
มึงก่อได้ไหมล่ะ
ก็ต้องรอ
จะติดไหม
ไปไหนอะ
ไปเอาไฟ
มึงกูต้องก่อดิ
มึงอยู่เฉยๆเหอะ
ทำไมอะ
กลัวไม่ได้แดก ว่ามันจะต้องมือดำอีกแล้วคือมันต้องเห็นทั้งตัวขนาดนั้นเลย
หึ อ่ะฮะ ถ้าก่อโคตรได้อะ
ติดปะวะมองไม่เห็นพี่
จะติดไหมวันเนี้ย จะติดไหมวันเนี้ย
อีเหี้ย
จะติดไหม
ดูหน้าด้วย
ทำไม
ระดับนี้ละไม่ใช่เล่นๆนะจ๊ะดูด้วยเป็นใคร ดูด้วยลูกใคร
ใครอ่ะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้าอันนี้คือควันจากถ่านหรือว่าควันจากรองเท้า <laughs> ฮะ
ถ่านสิมันกำลังติด ช้างดาวนะคะ
ช่าง
เชื้อเพลิง เชื้อเพลิงคือช้างดาว
ช่างเดิม
สนับสนุนโดยช้างดาวหลังบ้านกูไปตัดของน้ามา
ดูเตาหมูกระทะนะฮะคือคิดไม่ออกเหมือนกันว่า อันนี้ควันจากอะไรไฟจากสิ่งใด โยนอะไรลงไปอะ
ไม้จิ้มลูกชิ้น เออติดนะจ๊ะติดติดยังติดอยู่เฮ้ยกลัวกูไปเอาไม้ดีกว่า
ไปเอาไม้มา
ไม้มันเล็กอะเฮ้ยไม้กวาดได้ปะ
อีแป้ง มึงมึงจะไม่กวาดไม่ได้
ได้กูได้
มึงขับอะไรของมึงเนี่ย
เอาหาวะเนี่ยอีอ่ะกูต้องไปตัดรองเท้ามันเพิ่มปะเนี่ย
เอาไป อ่ะมึง อีเหี้ย รู้จักไหมเตาไฟฟ้ารู้จักไหมเตาไฟฟ้า
แต่มันไม่ได้กลิ่นนะไม่ได้กลิ่นของเตาถ่านปะโจจะได้แดกไหมอ่ะจะได้กินไหมดับอีเหี้ยดับดับ
อะไร
เดี๋ยวกูไปตัดเชื้อเพลิง
ไอสัตว์รองเท้านะ มึงเอาอย่างนี้เลยเหรอ อ่ะดูมันทำ มีดทำครัวไปหั่นรองเท้าเจริญจริง
แล้วก็ เอาไม้ อุ้ยเหี้ยตกใจ
ตกใจอะไร
คิดว่างู อุ้ย <laughs> เจอลิง
รู้ไหมเสาไฟฟ้าถามเลย
รู้จักแต่ไม่ชอบ มันสบายเกินไป
ไว้เลยถ่านหมดจ้าใช้ไม่ได้อ่ะ ไม่รู้ว่าน้องจะอยู่กับเราได้นานแค่ไหนนะไวเลสนะ ก็ใช้ไป
มึงเอาลมกับกูก่อนมึงอย่าเพิ่งห่วงไวเลส
อะไร
มึงควรห่วงอันนี้ลงไปลูกอย่าดับนะ อืม ฮะ ดับอีกแล้วว่ะลุกแล้วนี่
ลูกไม้ค่ะไม่ได้ติดตาม มันลูกไม้
ก็ใช่ไง แล้วกูก็ต้องเลอะอืม
อืม
ทำไมกูยิ่งทำเหมือนกูยิ่งโง่อะเขาจะด่ากูไหมว่ากูโง่ก่อไฟให้เป็นกูเจอกระดาษ
ทำไมอ่ะ
กูจะจุด เอาทุกอย่างแล้วเนี่ยติดแล้ว ติดของจริงอันเนี้ย ติดแล้ว
ติดแล้วมึงติดแล้ว น้องติดใบไม้แล้วมึง
ไปเถิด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  กูว่ารองเท้าไม่ดี กูโทษหมดอะไอ้เหี้ยตอนเนี้ย โทษทุกอย่างอะ
น้องติดแล้วจ้า อ้าวเมื่อกี้มันติดอยู่เลยนี่กลายเป็นเจ๊งซะแล้วอะ
ก็ติดแล้วเนี่ยมึงดูดิเนี่ยไฟแดงอะเนี่ย จะเขี่ยกระดาษเข้าไปไง โอ้ยกูก็ไม่อยากล้างมือ
เอาตรงปะลำบากขนาดเนี้ย จับเถอะล้างเถอะมือจริงๆ
ถ้าสมมุติว่ากินตอนเย็นนะ
เอาก็ค่ะ เออ
คือสองทุ่มอ่ะมึงถึงจะได้กินอ่ะ มึงต้องจุดไฟตั้งแต่บ่ายสามอ่ะ
ประมาณนั้นละ เป็นไรมึง
เสร็จ นี่มึงมาดูใบรับประกัน
ไปแล้วกันไร
รับประกันรับประกันว่าไฟติด รับประกันว่าไม่ดับแน่นอนไง รับประกันว่าไฟไม่ดับแน่นอน แน่นอนวะ
ไม่หรอกจริง
ป๊อกป๊อก
เออ
รู้จักไหมว่าป๊อกป๊อกคืออะไร
คืออะไร
ก๋วยเตี๋ยว
อ่ะโอเคเดี๋ยวรอถ่านติดแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะจ๊ะเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วฮะจะตายกับควันแล้วฮะโอเคเจอกันนะจ๊ะ
จุดไฟกันไม่เป็นแล้วอุ้ยร้อนสรุปก็คือกูทำเองอีก นี่จะเพิ่มความอ้วนกัน นี่หมูแห้ง เนี่ย แดกไปซะ
แล้วดูมันทำให้เรากิน
อ่านี่กูรักมึงนะเนี่ย
มึงรักกูมากเลยเนาะ
เอามาให้กูถ่ายมึงบ้างมึงจะมาถ่ายแต่กูไม่ได้อีโจ
สิ่งสิ่งนี้คือคุณแป้งเขาทำให้ดิฉัน เพื่อสุขภาพที่ดีดูมันทำ
เอา
เอาน้ำจิ้มมา น้ำจิ้มคือแดกสองคนแต่มีถ้วยเดียวงงปะล่ะ อืม
หน้าคืออร่อยมากอีสัตว์หน้านิ่งมาก
เบี้ยวนี่ฮะ คือกูต้องแบบไอ้ยี่ตากล้องไม่มีขากล้องไม่ได้เอามาเออแบบ
กูเก่งวะ รู้สึกว่ากูเก่งมากเลยนะ
เนี่ยอ่า ดี มีครบทุกอย่าง
นี่นะครับ สามชั้นยั่วๆนี่ สามชั้นยั่วๆลงไปเลย
โอเคถ้าใครชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe พวกเรา goojo สไตล์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วย แล้วก็อยากให้ทำอะไรคอมเมนต์ด้านล่าง เดี๋ยวเราจะไปทำให้ถ้าเกิดทำได้ โอเคนี่ก็ลาไปก่อนแล้วจ้ะบาย